สวัสดีค่ะ Bonjour สวัสดีค่ะ จะมานอนบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะ
Non,
สำหรับ weekend นะคะ
on est allé au... Non,
นี่ค่ะ
parce que moi,
คุณแม่สามีทำข้าวให้กินค่ะ
t'as vu ma... Regarde. Ah oui.
<laughs> คุณแม่ทำข้าวให้กินค่ะ คุณแม่ทำน้ำสลัดนะคะ
Moutarde.
มูตาดค่ะ ต่อไปเกลือนะคะ
Tu vois,
คุณย่าใส่นิดหน่อย คุณแม่ใส่นิดหน่อย
du poivre,
พริกไทยค่ะ
pepper.
พริกไทยค่ะ
Oh là, j'en ai mis trop.
พริกไทย เกลือ แล้วก็มุสตาร์ด นิดหน่อยค่ะ
Et ça, c'est ail semoule.
โอเค กระเทียม garlic กระเทียมป่นค่ะ
Attention, s'il veut bien.
ต่อไปกระเทียมป่นนะคะ
C'est bon. Maintenant, vinaigre et huile. Donc là,
ต่อไปน้ำส้มสายชูนะคะ vinaigre ค่ะ ต่อไปแม่ก็คนคนคนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็จะมีน้ำมันนะคะ คนคนคนค่ะ แม่ก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ
Huile.
แล้ววินค่ะ สูตรสลัดก็จะไม่เหมือนกันนะคะที่ ฝรั่งเศส ค่ะ
Elle doit être un peu forte.
ตามใจชอบตามใจปากที่อยากกินนะคะ ใส่ใส่ค่ะ ชอบไหนก็ใส่ไปค่ะ โอเคค่ะ นะคะ ของแม่ก็จะมีมุตตาด มีน้ำมัน มีเกลือ มีพริกไทยค่ะ แล้วก็มีผงกระเทียมป่นนะคะ นี่ค่ะ ของหมอมงนะคะ ของแม่ค่ะ ต่อไปแม่ก็จะใส่สลัดนะคะ
Je mets tout, hein, parce que
C'est pas beaucoup นะ maman pas fini นะ
bah, Kiki va bien manger un peu. Non?
ค่ะ เจบอกแม่ว่าอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวกินไม่หมดค่ะ <laughs>
Non, je regarde parce que.
โอเคค่ะ sausage นะคะ ถ้าฝรั่งเศสก็ saucisson นะคะ จะรสชาติเค็มๆมันๆค่ะ เพราะว่ามันมีไขมันนะคะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจยจะมาหั่นนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เจยทำโต๊ะเรียบร้อยค่ะ เกี๊ยวซ่าจะทำมาให้แม่นะคะ จะไปอุ่นร้อนๆค่ะ ขนมปังยาวๆค่ะ เรากินกันง่ายๆค่ะ ตอนเย็นค่ะ เป็ดทอดค่ะ ป๊าป๊าอร่อยนะคะ
อร่อยครับ Maman.
อร่อยค่ะ
Je sais pas.
ค่ะ มันเชื่อมนะคะ คุณแม่สามีชอบมากๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กะทิข้นๆค่ะ
Oh, il est beau.
อร่อยค่ะ C'est bon maman?
Ah oui. Ah là là.
ไหมคะ
Excellent.
Oh là là là, qu'est-ce que j'aime ça, moi.
Merci ขอบคุณค่ะ นี่ของออนค่ะเจ้ยค่ะ
Mmh.
ว้าว
Ah, c'est bizarre, c'est plus que.
แล้วก็จะนั่งดูทีวีกันค่ะ แม่ก็ไม่รู้จะทำอะไร นั่งดูหนังกับพ่อค่ะ
Ah, c'est trop.
ต่อไปก็จะเข้าห้องนอนค่ะหลับฝันดีค่ะ ค่ะ
Ce que ça donne.
ตอนเช้าแม่ก็ เตรียมคาเฟ่
Ah, faut que je regarde avant qu'il même.
ให้นะคะ มีขนมปังแล้ว ก็น้ำส้มค่ะ
Oui, je regarderai tout à l'heure.
Oui, après peut-être que tous les mois, peut-être qu'ils redemandent un code pour se loguer, un truc comme ça, on verra.
กาแฟ ค่ะ ฟอง เดียว นี่ค่ะ
Je ne veux pas t'embêter avec ça.
อร่อยค่ะอาหาร เช้ากับเจ้ยค่ะ
Non, mais c'est pas grave si ça marche. Ouais, ce qu'il
พอตั้ง โต๊ะให้ค่ะ
Au moins deux chacun. Quoique.
นี่ค่ะ ฟองดูฟองเซนะคะ ก็แม่ก็จะมีเนื้อแล้วก็จิ้มกับซอสนะคะ คุณจะมีชีสมีขนมปัง มีซอสซิดอะไรก็ได้นะคะ แต่ที่นี่เขาแต่แม่เขาทำ จิ้มจุ่มเนื้อค่ะ มีเนื้อแล้วก็มีซอสค่ะ นี่ค่ะซอสค่ะ ซอสพริกไทย ซอสทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ เจ๊จะมาหั่นเนื้อนะคะ
Le vin.
เจ๊ก็ หั่นเสร็จแล้วนะคะ หั่นเนื้อค่ะ ก็ จะเป็นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ ค่ะ เป็นลูกเต๋านะคะ นี่มันฝรั่งกระเทียมนะคะ แม่ก็จะกินแก้มกับ เนื้อค่ะ เนื้อจุ่มค่ะ ลาเต้ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
Voilà.
ก็จะเอาเนื้อเสียบไม้นะคะ แล้วก็จุ่มไปในหม้อน้ำมันนะคะ นี่แหละค่ะ จิ้มจุ่มฝรั่งเศสค่ะ จิ้มจุ่มเนื้อนะ คะ
Une petite sauce au poivre après, ouais.
นี่ค่ะเขาก็จะมีซอสให้ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ สนุกกันเลยค่ะ ทำกับข้าวกินเองค่ะ จิ้มจุ่มเองค่ะ
C'est très bon. C'est
ค่ะเจ๊ก็ห่อน้ำพริกมา
BBB barbecue.
Ah ben oui, tout, tout, tout ça, ben oui.
ด้วยนะคะ นี่ค่ะ
Hein.
อร่อยค่ะ ป๊าป๊าอร่อยค่ะป๊าป๊าชอบค่ะ นี่ค่ะ มีน้ำพริก มีซอส ต่างๆนะคะ
Papy, il va prendre des patates, c'est sûr, mais bon.
Elle fait du style, regarde.
นี่ค่ะ จานของเจ้ยค่ะ
Ouais.
อร่อยกับเจ้ยค่ะ ยำยำ นี่ค่ะ พายแอปเปิลค่ะ น่ากินมากๆค่ะ ของหวานนะคะ ตบท้ายค่ะ คุณหวานอร่อยอร่อยค่ะ ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง <laughs>